เครื่องดักแมลง COMMANDO ชนิดกาวรุ่น S หนึ่ง ที่สามารถใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร โรงอาหาร โรงแรม โรงงาน ประสิทธิภาพในการใช้งานครอบคลุมพื้นที่ ห้าสิบ ตารางเมตร ประหยัดไฟด้วยหลอด แอล อี ดี สอง วัตต์ ยู วี เอ Black Light สามร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรสำหรับล่อแมลงให้เข้าเครื่อง ด้วยอายุการใช้งานของหลอดไฟได้ยาวนานถึง แปดพัน ชั่วโมง ตัวเครื่องจะมีน้ำหนักเบา ผลิตจากวัสดุ เอ บี เอส แข็งแรงทนทาน ในตัวกล่องจะมีตัวแขวนแถมมาให้ด้วยนะคะ พร้อมพุกพร้อมน็อตใบรับประกันครบเลย และแผ่นกาวอีกหนึ่งแผ่น เครื่องจะล่อแมลงด้วยแสง black light สีม่วง และแมลงจะบินเข้ามาในตัวเครื่องติดกับแผ่นกาว ก่อนใส่แผ่นกาวนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนลอกแถบกาวออกก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่เข้าไปในตัวเครื่องนะ เมื่อใส่แผ่นกาวเรียบร้อยแล้วนำเครื่องไปแขวนในจุดที่ต้องการได้เลยนะคะ ส่วนของเรื่องของอะไหล่นะคะ หลอดไฟหรือว่าจะเป็นตัวแผ่นกาว สามารถสั่งซื้อได้ผ่าน Customer Service ค่ะ มั่นใจต่อการใช้งานได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องเขามีมอกรับประกันกันไปเลยนะคะ หนึ่ง ปีเต็ม หมดปัญหาแมลงกวนใจแน่นอนเมื่อเลือกใช้ COMMANDO S หนึ่ง กดซื้อกดสั่งได้เลยจ้า